ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนผมสิงโตครับ
สวัสดีค่ะ แคทค่ะ
อ่าวันนี้สิงโตกับแคทChannel พาทุกคนมาใส่ตะคัดห้าเซนอีกแล้วครับ มาแก้มือครับครั้งก่อนคุณแคทบอกว่าใส่ไปสิงโตใส่ผิดวิธีครับใส่แล้วมันได้ปลาน้อยครับเดี๋ยวให้คุณแคทอธิบายนะครับว่าใส่ยังไงครับไปไปไปกันครับ
<laughs> ค่ะ เขาจะให้คุณสิงโตนะคะ ใส่เลาะริมเลยค่ะ
จากไหนครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่มุมนั้นนะคะ
มุมผักบุ้งเนี่ยเหรอ
ค่ะ ใช่ แล้วก็
แล้วก็
ยาวมาเลย
ครับ
ไปถึงตรงนี้ แล้วก็อ้อม อ้อมริมไปฝั่งนู้นเลยค่ะ
อืม
แล้ววนกลับมาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าปลาเขาอะจะอยู่ริมๆนะคะ
อ๋อ
แล้วเราค่อยวนมาตรงกลางค่ะ
สิงโตไปลงทางนู้นครับหยุดก่อนก็ได้
ไปค่ะ ราชบุรีอากาศร้อนมากเลยนะคะทุกคน นี่ เริ่มจากริมนั้นเลยค่ะ เห็นปลาขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ แดดแรงมาก ลมเย็นนะคะ วันนี้ลมเย็น
ไปนู่นเลยเหรอ
ใช่ ดูกันค่ะ ปลาคัดห้าเซน ปลาก็จะไซส์กลางนะคะ ผักบุ้งนารอบสระเลยค่ะ ยอดกำลังสวยเลย นี่ค่ะ โอ้ยนี่ปลาขึ้นนี่ ถ่ายไม่ทันทุกคน นี่นี่ปลาขึ้นตรงนี้เลยค่ะ นี่นี่นี่ทันไหมไม่ทัน ใช่ ตรงนั้นเลยค่ะ
ไป
ไม่รู้ว่าตรงกลางติดอะไร บ้างต่อมา
คัดกันหรือเปล่า
นี่ค่ะ เฮ้ย อ๋อ น่าจะทันกัน วนรอบสระไปแล้วนะคะ เนี่ยนะคะจะขึ้นอยู่ตรงแถวกอผักบุ้งเนี่ย
ตรงไหนอีก
ไปเลยค่ะ ไปสุดเลย
จุดไหน
ใช่ลองเลย แล้วอ้อมก้า ขัดกันอีกแล้ว แต่คัดยาวก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาชอบพันกัน
ไปไหนทีนี้ดูดิว่าจะไล่จนไหม
ฮะ ไปทาง
ดูดิ
นู่นเลยค่ะ
ทางไหน
นั่นค่ะ ตัดไป ตรงนู้นเลย
คำนวณ ถึงหรือเปล่า ทางไหน นี่
ทางนู้น ไปค่ะ จะเริ่มเก็บกันแล้ว คุณสิงโตบอกไล่ปลาริมๆสักหน่อย <laughs> จะตาย ไม่รู้ว่าทฤษฎีนี้มาจากไหน แต่ก็น่าจะใช้ได้อยู่ นิ่งๆนะคะ ไม่รู้ว่า มีตัวบ้างหรือเปล่านะ ไล่มาค่ะ ไล่มา มีบ้างไหม มีกระตุกบ้างไหม ดูเงียบๆ ปลาขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นปลาเล็ก เดี๋ยวเราจะเก็บตะข่ายแล้วก็ไปแกะปลาที่บ้านนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนปลาพอเวลาปลาตายใช้เวลาไม่นานเดี๋ยวเขาขึ้นอืดเลย
มาดูกันครับเพื่อนๆว่าแผนของคุณแคทจะได้ปลาเยอะไหมครับ
<laughs>
เขาออกแบบแผนเองนะครับ
อะไร
ปลาสร้อยครับปลาสร้อย
ปลาขาวสร้อยหนึ่งแต้มแล้วเห็นไหมบอกแล้วว่ามีแต้มหนึ่งแต้มแล้ว
เฮ้ย
<laughs> นั่นไงนั่นไงนั่นไงบอกแล้วว่ามีว่ามี
ขาวสร้อยครับ นี่เอาละครับคุณแคทชื่นใจแล้วแบบนี้
แหม คุณถึงก็จะบอกว่าแผนแค่จะได้เรื่องไหมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อยากจะคุยเดี๋ยวค่ะมันเพิ่งเริ่มต้นค่ะ
การลงครับอุ้ย
<laughs> นี่
นี่ครับ
แต่เมื่อกี้
อู้อู้
อุ๊ย <laughs> นั่นไงนั่นไงมาแล้วเห็นไหมมีค่ะมีค่ะ
<laughs> แต่มันแคทคือชื่นใจครับ
<laughs>
แผนแคท
มีไหม
หอยครับหอย
ไปค่ะ
นับแต้มไหมครับคุณแคท
เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูฝั่งนู้นนะคะไหนคะ
นี่ครับ
นี่ปลาเลย
ปลานิลครับปลานิล
ปลานิลนะคะได้อีกแล้ว
ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งครับอุ้ยอุ้ยอีกแล้วครับ
ไหนโอ้ยสองตัวเลย
นี่อุ้ยสองตัวเลยครับสองตัวเลยครับ
สองตัวเลยค่ะ
โอ
โอ้ยได้เย้อะโอ้ยตัวใหญ่อยู่นะคะโอ้ยใช้ได้ค่ะโอ้ยดูดิมีตัวมีตัว นี่ค่ะ ผลงาน
ใช้ได้เลยครับเพื่อนๆ
<laughs> ใช้ได้เลยค่ะ เยอะเลย เดี๋ยวเราไปปลดกันที่บ้านนะคะ
นับแต้มต่อในที่บ้านครับเพื่อนๆไปครับ
ไปค่ะ ค่ะ มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ
ครับ เดี๋ยวมาดูแต้มเลยครับเพิ่งปลดปลาเสร็จครับเพื่อนๆ
นี่ค่ะ แป๊บเดียวไปแป๊บเดียวได้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย มีปลาบู่ด้วยนะคะ ไม่คิดว่าจะมีปลาบู่ค่ะ ไปค่ะ ถือว่าวันนี้
นับนับ
นับด้วยเหรอ ต้องนับด้วยเหรอ ไม่ต้องนับหรอกมั้ง ปลามันว่ายอยู่ <laughs> นับยังไง ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สิงโตกับแคท ขอลาไป
ขอบคุณครับ
ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตามคลิปหน้านะครับ